สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle นะครับ ก็คลิปนี้นะครับปล่อยตอนเช้าเป็น Morning check นะครับ มาดูพลังงานมารับพลังงานดีๆ ผ่านไพ่กันนะครับว่าในเช้าวันนี้ครับมีข้อความมี message อะไรที่ส่งถึงคุณที่มาเจอคลิปนี้บ้างนะครับ หรือคุณจะมาเจอคลิปตอนไหนก็ได้นะครับ ผมต้องบอกว่า เป็นการอ่านแบบภาพรวมพลังงานรวมๆนะครับ มันก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ แต่จุดประสงค์หรือความตั้งใจของผมคือ ให้คุณได้รับพลังงานบวกนะครับ ในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิตนั่นเองก็มาดูกันครับว่า Morning check ในวันนี้นะครับ มีข้อความมี message อะไรที่ส่งถึงคุณบ้างครับ Energy ครับสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าไพ่ใบนี้นะครับ Energy คือการเริ่มต้นวันด้วยสิ่งดีๆนะครับ เริ่มต้นวันด้วยอารมณ์ดีๆ เริ่มต้นวันด้วย เครื่องดื่มถ้วยโปรดของคุณ เริ่มต้นวันด้วยการสำนึกรู้คุณนะครับ เริ่มต้นวันด้วย อะไรดีๆครับที่คุณสามารถใส่ให้กับตัวเองได้นะครับ การขอบคุณลมหายใจนะครับอะไรต่างๆ แต่ message ก็คือ stop trying to please everyone everyone is whole lots of people protect your energy นะครับ แน่นอนครับว่า วันนี้เนี่ยคือคุณไม่สามารถที่จะไป control ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ให้เป็นในแบบที่คุณอยากจะให้เป็นได้ แต่สิ่งที่คุณสามารถ control หรือควบคุมได้นะครับ ก็คือ energy ของคุณ คือความคิดของคุณ คืออารมณ์ของคุณ คือมุมมองของคุณนั่นเองนะครับ ดังนั้นก็การเริ่มต้นวันนะครับ ในวันนี้ก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นวันด้วยการที่ คุณนะครับ อาจจะฝึกตัวเองนะครับ ว่าฉันจะไม่ตัดสินตัวเอง จะไม่ตัดสินคนอื่นในวันนี้นะครับ ฉันจะ วันนี้ฉันจะ keep positive energy นะครับ keep พลังงานบวก keep เอ่อเขาเรียกว่ามุมมองดีๆไว้อะครับ อาจจะเป็นการฝึกก็ได้นะครับ Morning check ในวันนี้นะครับไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคุณครับ อืม Surprise ครับ ว้าวนะครับเนี่ยครับความโชคดีมันมาจากอะไรนะครับ มันมาจาก energy ของคุณนั่นเอง แล้วก็ release ครับ release your expectation and be open to surprise ครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเหมือนผมพูดว่าเราไม่สามารถควบคุมหรืออต้องการ ให้สถานการณ์เหตุการณ์ผู้คนหรืออะไรต่างๆ เป็นในแบบที่เราอยากจะให้เป็นได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย release ครับ ถ้าคุณต้องการบางสิ่งบางอย่างนะครับ ถ้าคุณอยากจะได้บางสิ่งบางอย่าง หรือถ้าคุณอยากจะมีความโชคดีมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่าง คุณต้อง release ความคาดหวังนะครับ หรือความกังวลต่างๆออกไป แล้วก็เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าความกังวลความคาดหวังเนี่ย มันเป็นเหมือนกับดักที่ทำให้คุณนะครับ ไม่สามารถได้รับ สิ่งดีๆเข้ามาได้นะครับ ดังนั้นแค่ ให้คุณมีความเชื่อครับว่าเฮ้ย วันนี้เนี่ยจะต้องมีความโชคดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นสำหรับคุณสินะครับ เมื่อคุณ เตือนตัวเองหรือบอกตัวเองซ้ำๆแบบนี้นะครับ โดยที่ไม่ได้มีความคาดหวัง แต่มีความเชื่อว่าเฮ้ยเออมันจะต้องมีสิ่งดีๆแหละนะครับ ดังนั้นสิ่งดีๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้น เมื่อคุณเริ่มเห็นสิ่งดีๆเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในชีวิตนะครับ คุณจะเห็นว่า ความโชคดีของคุณนะครับ มันไม่ได้แค่เป็นการแบบถูกหวยหรืออะไรต่างๆ แต่ความโชคดีมันมีหลายรูปแบบมากๆ การที่คุณได้ได้ตื่นขึ้นมาในทุกๆวัน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นั่นก็คือความโชคดีนะครับ ผมต้องแชร์นะครับ ทำไมผมต้องเน้นว่าการที่คุณได้ตื่นขึ้นมาในทุกๆวันมีความโชคดี คุณลองไปดูเอ่อเหมือนก่อนหน้านี้มีเพจอะไรสักอย่างนะครับ ที่เป็นคุณหมอนะครับ ดูแลร่างกายดีมากนะครับ ไม่ดื่มไม่สูบ แต่เหมือนเขาเป็นมะเร็ง น่าจะเป็นมะเร็งปอดหรือเปล่าอะไรสักอย่างนะครับ เขาก็เลยมาบอกว่า เหมือนทุกๆวันนะครับ ที่เขาได้ตื่นขึ้นมา ยังมีลมหายใจ นั่นคือความโชคดีที่สุดแล้ว นี่แหละครับ คือเซอร์ไพรส์คือสิ่งดีๆนะครับ และคุณจะเห็นสิ่งดีๆได้หรือเห็นความโชคดีได้ก็ต่อเมื่อคุณเห็นคุณค่าของตัวคุณเองนะครับ มาดูกันนะครับว่า Morning check ในวันนี้ครับไพ่อยากจะส่งพลังงานอะไรนะครับ ให้กับคุณบ้าง อืม calm ครับ ความสงบครับ หาความสงบครับ ความสงบในจิตใจ ความสงบในอารมณ์ ความสงบในความคิดนะครับ A breakdown is often followed by a break to remind calm นะครับ ไพ่ใบนี้ผมรู้สึกว่า พาตัวเองไป ตากแดดบ้างนะครับ รับแดดยามเช้า แสงแดดยามเช้านะครับ นิดหน่อยก็ได้นะครับ มีความสุขที่ได้ตากแดดนะครับ แต่ไม่เอาแดดตอนเที่ยง แดดตอนเที่ยงนี่คือไม่ไหวนะครับ ก็นั่นแหละครับ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณใน Morning check วันนี้ก็คือ ดูแล energy ของตัวเองให้ดี คิดว่าตัวคุณเป็นคนที่โชคดี มีความเชื่อว่าคุณจะมีความโชคดี หรือสำนึกรู้คุณชีวิต นั่นก็คือสิ่งที่โชคดีที่สุดแล้วที่จักรวาลให้กับคุณมา การที่คุณมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ พยายามนะครับ มีสติรู้ตัวทั่วพร้อม สงบอารมณ์ สงบความคิด สงบจิต สงบใจนะครับ เตือนตัวเองนะครับ ด้วยการสูดลมหายใจเข้าสูดลมหายใจออก ตัก ไปรับแสงแดดในยามเช้านะครับ หรือถ้าใครมีบ้านอยู่ใกล้ทะเลภูเขาอะไรต่างๆ ไปรับพลังงานจากธรรมชาติต่างๆ เหล่านี้ก็ได้นะครับ เพื่อบูสต์พลังงานของคุณให้สูงขึ้น บูสต์ energy ของคุณให้เป็น high vibration นั่นเองนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในวันนี้นะครับ